เก่งปิง
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นี่งานของเรามีของนี้มันเป็นยังไงบ้างที่มา
ครับ จริงๆที่มาก็ น่าจะเริ่มมาจากนี่น้องชอบอ่านหนังสือมากไงใช่ฮะ
ใช่เหรอ
เป็นคน
ใช่ใช่ไหม
เห็นบอก
อยู่ได้ไง
รู้ก็ปิงเล่าตลอดชอบอ่านหนังสือ จริงๆน้องแบบเป็นคนชอบแบบอ่านเกี่ยวกับอะไรนะปรัชญาเหรออ่า
หลายอย่างหลายอย่างแต่ว่าโดยรวมคือเรารู้ก็ได้ร่วมงานกับ แอลนะครับแล้วก็เขามีโปรเจกต์นี้อยู่แล้วซึ่งก็
ครับ ใช่ครับ
เป็นเป็นอะไรใหม่ๆที่ เป็นอะไรใหม่ๆที่ค่อนข้างดีสำหรับคู่เราเพราะว่าจริงๆพวกเราชอบพูดคุยในเรื่องของแบบมุมมองทัศนคติเรื่องของการอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับแล้วก็พอได้ไปร่วมงานได้ไปขึ้นปกใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ต่อมาเนาะซึ่งเราก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมกับทางอีเวนต์นี้นะครับกับ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
Meet and Read เนาะก็จะได้เจอกันแล้วก็น่าจะได้พูดคุยกันหลายๆอย่างก็
ครับ
คิดว่า
ใช่
เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเก่งปิง
จริงๆแล้วพี่ๆแฟนคลับเก่งน้ำปิงอ่ะส่วนมากน่าจะอ่านหนังสือกันเยอะเหมือนกันนะ
เออ
น่าจะเป็นหนอนหนังสือเหมือนกันเพราะว่าอย่างอย่างเช่นตัวน้ำปิงอ่ะก็จะมีเวลาเจอเก่งก็จะมีแบบ คำคมอ่ะไม่รู้ว่าปรัชญาหรือว่าอะไรหรือเปล่าพี่เก่งเนี่ยไปเจอคำนี้มาแบบดีมากเลยอะไรแบบนี้มันฮิวใจเรามากเลย
มีไม่แต่ว่าคุณเป็นครูคุณครูภาษาไทยไง
ครับ
เออมันต้องมีแนะนำหนังสือไหมอะไรเงี้ย
อันนี้เก่งขอโทษด้วยนะฮะ คือเก่งอ่านน้อยมากอันนี้ยอมรับจริงๆเลยเก่งอ่านน้อยมากส่วนมากจะเป็นแบบเป็นตำราเรียนมากกว่าฮะอย่างเช่นแบบก่อนก่อนสอนแบบเด็กๆก็จะมีการเตรียมตัวเรื่องวรรณคดีอะไรพวกเนี้ยแต่ส่วนมากหนังสือปรัชญาไม่ไม่ค่อยได้อ่านส่วนมากจะเป็นฟัง ครับ
แชร์แชร์หนังสือไม่โสด
หนังสือเล่มโปรด
เอาจริง ก่อนจะเป็นหนังสือเล่มโปรดขอพูดหนึ่งอย่าง
ครับ
คำถามที่น้ำปิงถามพี่เก่งในวันนี้แล้วลุ้นมากก็คือว่า
ครับ
พี่เก่งตอบเขาไปว่าไงเหรอครับว่าชอบหนังสือเล่มไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าตลอดมาเขาบอกน้ำปิงตลอดเลยว่า
ครับ
โอ้ยพี่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเลยครับน้องอะไรเงี้ยนี่ก็
ครับ
แล้วเรามางาน Meet and Read พี่เก่งจะแนะนำหนังสืออะไรให้กับแฟนีๆแล้วก็แอบ
ม คือ
มี
มี
มันต้องมีอยู่แล้ว
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อ่านเลยคือ
เออเคยอ่านบ้าง
คืออ่านแต่แบบไม่ได้อ่านแบบอ่านเป็นประจำอะไรแบบเนี้ยก็จะมีหนังสือที่แบบยังยังอยู่ในใจเราอยู่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย ครับ
เช่นอ่า
เช่น
อ่า
เข้าเข้าสู่เลยเข้าสู่ช่วง
เอาจริงนะ
คุณไม่ได้ทำการบ้านมา
คือ ผมอ่านหนังสือ ครอบครัวตึงหนึ่งครับ คือมันเป็นหนังสือที่แบบ มันอยู่ในใจผมมากเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะผมรู้สึกว่าการที่เราจะได้หนังสือแบบดีๆสักเล่มเนี่ย มันยากมากเลยนะสำสำหรับเด็กคนหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเราเก็บเงินแบบนานมากเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีตามโรงเรียนก็จะมีรถที่แบบ ขายหนังสือครับขายหนังสือแล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์การเรียนอะไรแบบเนี้ยแล้วพอเห็นเพื่อนๆซื้อหนังสืออะไรแบบเนี้ยเราก็อุ๊ยอยากได้อ่ะทำไมแบบมันเท่จังเลยมันแบบมันน่าอ่านมากๆก็ชอบแบบไปอ่านของเพื่อนอะไรแบบเนี้ยจน จำได้ว่าเก็บเก็บเงินได้แล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็ตอนนั้นก็อ่านแบบอ่านทุกวันเลยมันครอบครัวถึงหนืดก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบ กับเด็กคนนึงแบบอดออมอะไรแบบเนี้ยไม่รู้ว่าพี่ๆเคยอ่านหรือเปล่านะแต่ยังยังเป็นหนังสือที่รู้สึกว่า
มันอยู่ในใจ
ยังอยู่ในใจเรามัน
เกิดไม่ทันเลยอะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทันเถอะทันเถอะ ครับก็นั่นแหละฮะมันมันมันสอนเราเยอะมากๆสำหรับสำหรับเด็กวัยนั้นแล้วก็มันยังเป็นที่จดจำของเก่งเหมือนกันครับ
แล้วสลับมาเป็น
สำหรับน้ำปิงนะครับถ้า จริงๆเขาพูดถึงหนังสือตอนเด็กๆใช่ไหมน้ำปิงก็มีหนังสือตอนเด็กๆอ่ะก็ก็พูดถึงหนึ่งก็อ่านครับแต่ว่าที่
ครับ อ่า
ที่อ่านต่างจากเขานิดหน่อยจะมีพวกแบบว่าในเขาเรียกว่าซีรีส์ชุดไม่ยากถ้าอยากนี
อ่าไม่ยากถ้าอยากไม่ยากถ้าอยากสวย
่ คุณที่ดูอยู่ตอนนี้ก็เคยอ่านใช่ไหมล่ะ
อ่า
แสดงว่าเราก็โตๆกันแล้วนะก็
ครับ
มันมีหลายอย่างไม่ยากถ้าอยากฉลาดไม่ยากถ้าอยากผอมไม่ยากถ้าอยากสวยไม่ยากถ้าอยากนั่นโน่นนี่
อ่า
ก็อ่านเยอะมากแต่ว่าส่วนใหญ่เลยคือ ที่น้ำปิงได้อ่านไม่ได้ซื้อเองนะครับเพราะว่าตอนเด็กคือไม่มีเงินซื้อหนังสือขนาดนั้นแต่ว่าน้ำปิงเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นขาประจำของห้องสมุดประชาชน
ครับ อ่า
นี่มันจะมีห้องสมุดประชาชนประจำอำเภอเราก็แบบเข้าไปดูแล้วมันจะมีมาอัปเดตใหม่ก็ยืม
อย่าบอกว่าเราเคยเป็นบรรณารักษ์ด้วย
ไม่เคยแต่สนิทมาก
จริงเหรอแต่พี่พี่เคยนะพี่เคยเป็น
สนิทมาก อ้าว งั้นของั้นขอยืมหนังสือได้ไหม
บอกเฉยๆได้ได้เป็นยืมเงินแทนได้ไหม ไม่ไม่หนังสือยืมยืมเงินไปซื้อหนังสือ
โอ้ย ได้
ครับ
แต่ทำแล้วก็ทำครับโตเราโตแล้วโตแล้ว
ครับครับผม
แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นหนังสือปัจจุบันช่วงนี้ชอบอ่านแบบพวก แนวพัฒนาตัวเองอะพัฒนาจิตใจอะไรเงี้ยชอบมาก เล่มที่จำได้ว่าอ่านแรกๆแล้วเปิดโลกมากคือ กล้าที่จะถูกเกลียด รู้สึกว่ามันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างในใจเราแล้วก็ทำให้เราแบบโตขึ้นทางด้านสังคมประมาณนี้
แสดงว่าวันนี้เราก็จะมีประสบการณ์อะไรมากมายที่เราได้ ได้อ่านอะไรกันมา
ครับ
ครับ
แลกเปลี่ยนให้กับแฟนๆเรานี้แน่นอน
ครับมีแน่นอน
สำหรับวันนี้ยังไงคะเชิญชวน
ได้ครับก็เชิญชวนพี่ๆนะครับเข้ามาอ่าอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับ Meet and Read ของ KengNamping นะครับก็รับรองว่าจะได้มุมมองใหม่ๆจากพวกเราแน่นอนครับ
ใช่ครับก็ ฝากตามนะครับงาน Meet and Read ของเราด้วยนะครับหรือใครที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมหรืออะไรก็ตามก็ได้หมดเลยจริงๆเราเปิดกว้างมากๆหรือว่าถ้าอยากจะเริ่มแบบหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านพร้อมๆกับเราอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยคือ
ใช่ครับ
มันมีการที่เขาเรียกว่ากระจายโอกาสไปสู่คนที่ต้องการแบบ การศึกษาความรู้อะไรเงี้ยเราในงานนี้หลายๆอย่างก็อยากให้ติดตามดูเพราะมันเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆแล้วก็พวกเราสองคนก็อยากจะเป็นอีกสองคนที่ใช้พื้นที่สื่อตรงนี้ในการที่จะช่วยในเรื่องของแบบการศึกษาให้ได้สู่แบบพอเอามากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็
ครับ ครับ
ฝากโครงการ Meet and Read ด้วยครับติดตามกันเยอะๆนะครับ
อ่ะ เนี่ยเราสองคน ก็
ครับ
นะอ่านหนังสือแล้วอีเวนต์เรา
โอ้ยครับผม
เจอกันบ่อย
เจอเจอกันบ่อยฮะก็
นานแล้วนะครับ
จริงเหรอ
เฮ้ยเราก็เพิ่งเจอ
อ๋อเพิ่งเจอกันโอ้ยนานแล้วเนี่ย
นานแล้วเหรออ๋อหนึ่งวันก็เรียกว่านานแล้ว
นานแล้วครับ
อ๋อ
<laughs>
โอเค
จริงๆอยากเจอทุกวันเลยเพราะว่าพี่พี่สื่อน่ารักพี่นักข่าวน่ารัก
ครับ
ไงล่ะมีอะไรอัปเดตมาบ้าง
อ้าว
มีอะไรอัปเดตเหรอฮะก็ช่วงนี้ก็เป็นเป็นช่วงแบบถ่ายทำครับแล้วก็ก็มีอีเวนต์ให้พี่ๆติดตาม บ้างครับช่วงนี้แต่ส่วนมาก ก็จะเป็นในในกองเขมมากกว่า <laughs> ใช่ครับก็ตอนนี้คิวที่ เท่าไหร่นะ สิบ เก้าเหรอแม่ เก้าหรือสิบ
ไม่เป็นไรคิวไหนก็ได้แต่ว่าเล่าหน่อย
คิวไหนนะครับ
ครับ
สิเป็นไงบ้าง
คิวสิบแล้วครับเขาบอก
สิบ ขอบขอบคุณครับผมขอบคุณครับคิวสิบแล้วครับใช่ฮะก็
ซีน
เอ่อ เรียกว่ายากขึ้นเรื่อยๆฮะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้ติดตามกันว่า มัน จะออกไปจากในเมืองเรื่อยๆแหละเพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่าเราเก็บเก็บในตัวกรุงเทพก่อนเพราะว่าก็จะเป็นซีนที่เกี่ยวกับ อ่าน้องเขมค่อนข้างเยอะหน่อยครับก็ค่อยๆออกไปก็ มัน เรียกว่าช่วงแรกๆเป็นการทำความ คุ้นเคยกับกับการถ่ายทำคุ้นเคยกับพี่ๆทีมงานคุ้นเคยกับพี่ๆผู้กำกับด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับเราทำงานกับกับทุกฝ่ายเลยเพราะฉะนั้นมันช่วงแรกๆก็จะอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างแต่หลังๆรู้สึกว่ามันเริ่มเริ่มโปรละทุกคนเริ่มเริ่มอินกับตัวละครเริ่มอินกับการทำงานเยอะขึ้นครับ
ใช่ก็หลายๆคนน่าจะเห็นว่าเราออกกองติดกันมาประมาณสามคิวซึ่ง
ครับ
ก็ยอมรับตรงๆว่าค่อนข้างที่จะ เดือดพอสมควร
ครับ
คือน้ำปิงออกทุกวันคนนี้เขาจะมีไปพักบ้างอะไรบ้างเขาแบบเข้ากองมาแบบชิวๆบ้าง
ครับ
แต่ก็ รู้สึกว่ามันมันค่อยๆเห็นว่าตัวน้องเข็มมันแบบ มันเริ่ม คือเรียกว่าได้เริ่มเห็นหลายมุม
ครับ
แล้วก็น้องเข็มได้ใส่ชุดนักศึกษาแล้วนี่หลายๆคนก็เห็นน้ำปิงในชุดเอ้ยเห็นน้องเข็มในชุดนักศึกษาที่
ครับ
จะเป็นหน้าตาคนละแบบกับตอนไพลอตสีผมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็
อืม ครับ
ก็เป็นอะไรที่คิดว่าแฟนๆน่าก็น่าจะชอบเพราะว่าเท่าที่ไปถ่ายมาแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่เคมีของ พ่อครูกับน้องเข็มแต่ว่ามันยังมีเคมีกับพี่เจพี่ชาอะไรเงี้ย
กับแก๊งเพื่อน
แก๊งเพื่อนๆตอนที่เป็นชีวิตนักศึกษาอะไรเงี้ย
ๆครับ
เป็นไงพ่อครูพ่อครูอ่ะ
บ้านบ้านนี้เขาคือบ้านนี้เขาแยกกันเป็นเบอร์หนึ่งสอง
เออ
อ่ะก็คือแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยเนอะมันเป็นการ
ครับ
ก็เป็นการถ่ายข้างในแต่ว่าเดี๋ยวพอไปต่อ พ่อครูใช่ปะก็คือถ่ายในตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยจะเป็นคิวของน้ำปิง
อันนี้อันนี้ต้องรอติดตามครับยังยังยัง
ไม่หลุดละ
ยังยังไม่กล้าพูดเท่าไหร่ครับครับรอติดตามแล้วกันว่าจะจะจะยังไงจะอยู่ในสถานที่ไหนครับใช่ใช่ครับ
ทำไมไม่กล้า
ดีๆนะครับ ก็จริงๆ
ครับ
ครับแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
ถ้าบอกวันนี้เดี๋ยว spoil ละ
ครับ
อ่ะเมื่อวานนี้พี่ซีเขามีหลุดมาว่าอะไรจะมี line up
อุ้ย
เอออ่ะเราต้องสู้พี่ซีนะแกหลุดไม่จริงจริงๆพี่ซีไม่ได้หลุดตั้งใจบอก
แก้หลุดเลยเหรอฮะ อ่า
อ่าวันนี้พี่ก็เลยมา
โอเค
อันนี้เขา
บอก
งานงาน
ยืนยันแล้วใช่ไหมครับว่าตั้งใจบอก
อันนี้ข่าวข่าวกองแล้วใช่ไหมฮะ
เขาตั้งใจบอก เออมี
โอเคฮะ
line up
ครับผม
เขาบอกว่ามีแบบว่าหลายๆคนไปถ่าย pilot มาแล้ว
ครับ
เออเราหรือเปล่า
เขาพูดขนาดนี้เลยเหรอ
เขาพูด เขาพูดว่ามีถ่าย pilot มาแล้วแต่เขายังไม่ได้ไม่ได้เจอมาถามว่าเอ๊ะใช่คู่นี้ไหม
ครับ
ผมโดนหลอกถามเลย
เอ่ออันนี้รอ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 ติดตามดีกว่าครับว่าจะเป็นเป็น line up ในนักแสดงชุดไหน
อ่า
ครับผมจะมี
แต่ที่รอมาจากเมื่อวานแล้วนะก็วันนี้จะได้อะไรเพิ่มเติม
แกพูดพูดพูดมีใครบ้างครับ
ยังไม่ยังไม่ได้เอ่ยเออพี่ว่าเป็นความหวังอยู่ที่ที่เก่งนี่แหละ
อ่า แก มาก่อนช่วยกันก่อน
ลงลิฟต์เหรอลงลิฟต์พี่ขอกดลิฟต์หน่อยลูก
อ๋อ
ช่วยช่วยกันก่อน
ขอโทษนะครับพี่ออฟเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
เป็นกำลังใจให้พี่เก่ง
ไม่แต่ตอนแรกเขาไม่คิดว่าคู่เราหรอกแต่เรื่องแรกขนาดเนี้ยเออเริ่มคิดแล้ว
ครับ เอ่อรอรอรอติดตามดีกว่าครับว่าจะมี พี่ๆน้องๆนักแสดงชุดไหนบ้างครับก็
ไม่จริงๆมีอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่ามันก็ต้องมีอัปเดตบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็ต้องแบบมูฟไปข้างหน้าแต่ว่าเก่งน้ำปิงมีหรือไม่มีเนี่ย
ครับ
ก็อยากให้ติดตามกัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วเข้าใจว่า line up อาจจะไม่ใช่แค่แบบซีรีส์เนาะ
ครับ
อาจจะมีแบบเพลง
อาจจะเป็นอย่างอื่น
มีมีหลากหลายคอนเทนต์ครับอย่างอย่าง
จริงๆ
ครับ
พี่เก่งเขาก็มีแผนเรื่องของแบบว่า ไปสู่การร้องเพลงในแบบใหม่ๆบ้างเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ไม่รู้เขาจะเดบิวต์เป็นอะไรหรือเปล่า
พี่เก่งก็ใส่ใจเลยนะว่าจะพิมพ์พูดอะไร
ครับ
อ่ะ
ก็อาจจะเปิดเป็นวงดนตรีโฟกซองเล่นตามร้านหมูกระทะอะไรเงี้ยครับเป็นอะไรใหม่ๆ
ก็ ก็จริงใช่ใช่ ครับ
แต่ว่าจะบอกเลยว่า ยังไงก็ต้องมากันนะครับถ้าเกิดว่ามีการจัด
ครับ
line up ขึ้นจริงๆหรือจัดที่ไหนหรืออะไรยังไงก็อยากให้มาติดตามเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
ครับ แน่จริงว่าพี่ปีออกมาพูด
พี่ซีพูดแล้วจริงๆมี line up มี
ครับ
line up ค่ะ
อุ้ยแต่พูดก็พูด
ครับ
อ่าทำไมคะ
น่าดูมาก
อ่าน่าดูมากเรื่องของเรา
ก็ เชิญชวนพี่ๆทุกคน
คือไม่อยากพูดเลยแต่ว่ามัน
ไม่เราจะบอกว่าน่า
ไม่ได้จริงพลาดไม่ได้
ครับ
น่าดูมากคือเรื่องของเราสองคนน่าดู
อ้าไม่รู้เรื่องเก่งน้ำปิงหรือเปล่า
ไม่รู้อาจอาจจะใช่หรือไม่ใช่
หรือเรื่องต่อไปเป็นน้ำปิงเก่ง
เอ
อ
เออ
อพี่ว่ายาก
่า
ก็อาจจะเป็นไปได้
ลูก น้องปิงเก่งพี่ว่ายาก
หรือจะเป็น
เออ
คนอื่นกับน้ำปิงหรือเปล่า
อ่าเก็บร้องไห้นะ
ใช่ ใช่
ไม่รู้ไงก็
ไม่น่ามีใครแล้วล่ะ
ก็ลองทายๆดูครับ
เออ ครับ
ไม่น่ามีใครแล้วล่ะที่คุณไม่ได้
เก่ง KengNamping forever
โอ้โห
ครับผม
จะได้อย่างนี้
น่าเกลียดน่าเกลียด
อ่ะถ้า ถ้าในเรื่องถ้าในเรื่องของเพลงเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราสองคนเป็นไงบ้างมีลุ้นอะไรยังไงแค่ไหน
ครับ
เรื่องของอะไรนะครับ เพลง
เพลงจริงๆมัน มันเป็นอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราสองคนแบบสนใจมากๆครับแล้วก็อยากทำมากๆจริงๆถ้าเขมจิราออนเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ก็อยากอยากร้องเหมือนกันครับอยากมีซิงเกิลแบบเป็นคู่อยากมีเดี่ยวออกมาอะไรแบบนี้ฮะก็แยกออกมา
ใช่จริงๆก็มีเนาะ
ตามตามที่พี่ออฟ วางไว้หรือว่ายังไงอะไรแบบนี้ก็ต้องรอดู
แต่น่าจะมีการคุยกับพี่ออฟครับว่าอยากร้องเป็นเพลงสไตล์แบบแนวหมอลำนิดนึงเวลาที่เราออกอีเวนต์เราก็อยากจะม่วนจอยอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
งั้นเราลองเฟิร์สกันก่อนไหมลองไหมลอง
อ่า
เอ่อ ตัวนี้น่าจะยังโชว์ไม่ได้เพราะว่าอาจจะเรียกเป็นติดเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยครับเพราะว่า
<laughs>
ทาง ดี เอ็ม ดี Music เพลงไม่ให้แบบเราพูดจริงๆเราต้องแบบ เก็บไว้คือมันแบบมันแน่นอยู่เต็มอกแต่มันพูดไม่ได้จริงแต่บอกเลยว่าเพลงมันต้องทำถึงแน่นอนเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันค่อนข้างแบบ
ครับ
อยู่ในถิ่นในดินแดนที่มันแบบมีความมักม่วนหนาเนี่ย
อ่า
มันก็ ดนตรีมันก็ต้องดี
แต่ว่าพี่มีนึกขึ้นได้ว่าเคยสัมภาษณ์เราไปพูดถึงเรื่องอะไรนะละครเวที musical หรืออะไรสักอย่างเออมันจะมีโอกาสนะร้องเพลงกันจริงๆอย่างเราเนี่ย
ครับ มีมี musical ด้วยเหรอฮะ จริงๆก็ก็ถ้ามีก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ที่อยากลองเล่นเหมือนกันเพราะว่าคนเนี้ยเขาชอบชวนผมไปดู musical
จ้า
แล้วก็ก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสไปสักทีหนึ่งแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่า เขาอะชอบชอบเล่าให้ฟังว่าการที่ เราไปแสดง musical มันจะมี มีมุมมีการยืนมีการพูดมีน้ำเสียงที่แบบ อีกแบบหนึ่งที่มันต่างจากจากงานแสดงใช่ฮะรู้สึกว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ
แล้วพี่ทำไมเราชวนพี่เก่งไปดูคะเพราะว่าเตรียมสำหรับโปรเจกต์อะไรหรือ
ใช่ใช่ครับ
คือขอพูดหน่อยได้ไหมครับ
เปล่า
พูดดีๆนะได้เลยไหมครับ
คือน้ำปิงชวนพี่เก่ง ไปดูละครเวทีมาประมาณรอบหมื่นแหละแต่ว่าทุกครั้งพี่เก่งบอกว่า ไม่อินน่ะ แล้วก็แบบ
มันยังไม่อิน
พี่เก่งคือแบบอดทนเพื่อน้องสักครั้งได้ไหมคือ
<laughs>
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าอินไม่อินแต่อยู่ที่ว่าแบบเราอยากไปด้วยกันเนี่ยให้เขาไปเห็นโลกที่เราสนใจบ้างอะไรเงี้ยได้ไปแบบเห็นในสิ่งที่เราอินอยู่อะไรเงี้ยบางทีเขาดูบอลนี่ก็ยังไปนั่งดูเออดูบอลดูด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เราดูละครเวทีก็อยากให้พี่มาดูด้วย
ไปดูที่สนามด้วยกันไหมล่ะ อ่า
เอา ชวนเราไปโลกของเขา
อ่า
การได้กันการอ่ะ
คุณก็ไปดูละครเวทีกับผมดิ
อ่า
รอบที่อื่นเขาไปเรียกนะรอบที่อื่นเขาไป
ยังไม่ไปครับล่าสุดเนี่ยละครนิเทศเพิ่งจะกำลังออนอยู่ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ที่ทางนู้นเนี่ย ก็ยังไม่ทำไป
ไปไหมเขาชวนแล้วไปไหมเขาชวน
อะไรนะครับ
เนี่ยเขาเคยผ่าน
เขาชวนไปค่ะ
น้องจะไปดูบอลกับผมหรือเปล่า
ไปดีไหมครับไปดูบอล
ที่เก่งเชียร์ทีมอะไร
เก่งเชียร์ลิเวอร์พูลครับ น่าจะไกลน่าจะไกล แต่ถ้ามีมีโอกาสอยากพาน้องไป
ไม่อยากไปดูลิเวอร์พูลที่สนามจริง
ถ้ามีโอกาสอยากพาน้องไปเพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบ fulfill ครับ
แต่ว่าขอพูดถึงเรื่องของละครเวทีนิดหน่อยที่ได้บอกว่าแบบสนใจใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
คือจริงๆ อย่างที่พี่เก่งบอกเลยว่าพอเรามาอยู่ตรงนี้มันแบบเรื่องของการแสดงมันเป็นแบบมันมีหลากหลายแบบมากเขาเล่นหนังมาก่อนอะไรเงี้ยพอเขามาเล่นซีรีส์มันก็ต่างกันอะไรเงี้ยอย่างละครเวทีมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งของการแสดงซึ่งเรามักจะได้ยินว่านักแสดงเกาหลีที่เก่งๆอ่ะมักจะจบ
ครับ
theater มาก่อน
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยการไปเห็นคนที่เล่น theater คนที่เล่นบนเวทีที่มันต้องส่งพลังไปถึงคนที่นั่งสุดท้ายอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าถ้ามันมา adapt ใช้กับการทำงานของเราได้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบดีอ่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะทำให้คนที่ดูเราผ่านหน้าจอไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็จะได้รับรู้ถึงแบบ message ที่เราต้องการจะสื่ออะไรเงี้ย
อืม
ดังนั้นคือแบบยังไม่ได้ไปดูด้วยกันก็คือแต่ว่าเมื่อวานนี้ไปดูด้วยกันมาก็คืองานที่ซี
ครับ
เออเป็นไงบ้าง
โอ้โห เรียกว่าเกือบละลายอะฮะ
เออ
ก็ผมหัวใจจะวาย เปิดมาพี่ซีก็โห
ยังไงยังไงเออ
ปึ๊บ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 เลย
เออ
โอ้แต่จริงๆอยากบอกว่า พี่ซีแบบทำออกมาได้ดีมากๆเห็นเห็นความทุ่มเทของพี่ซีมากๆเพราะว่าด้วยความที่อย่างอย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าช่วงนี้พี่ซีกับนุนิวก็ออกกองข้ามฟ้าด้วยฮะแล้วก็มีมีตอีกทุกอย่างมันมันต้อง
ใช่ครับ
balance กันมากๆฮะใช่เห็นพี่ซีแบบซ้อมแบบสี่ห้าทุ่มอะไรแบบนี้ก็ต้องไปเข้าฟิตเนสอีกแล้วแล้วก็หุ่นพี่ซีอ่ะ firm มากแบบเห็นแบบ เส้นของหัวไหล่อ่ะออกมาเลย จริงๆกล้ามเนื้อแบบโหรู้เลยว่าพี่ซีแบบทำงานหนักมากเก่งมากครับ
แล้วของเรา
เก่งมาก
อ่ะ โอ้ยกำลังเริ่มฮะ กลับมาละกลับมาแล้วครับผม
แต่เมื่อวานประทับใจ เอ่องานของพี่ซีมากๆเหมือนกันครับแบบ น้ำปิงน้ำปิงคือจะบอกตามตรงว่าเราก็เห็นพี่ชายเราแบบเท่าที่เรารู้จักมาเขาดูมาดีอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
น้ำปิงอ่ะนั่งอยู่ระหว่างคอนเราก็แบบน้ำตาไหล น้ำตาไหลแม่น้ำตาบอกเกี่ยวว่า อยากร้องไห้อ่ะคือหมายถึงว่าเราฟังในสิ่งที่เขา
อยากร้องไห้ ครับ
ตั้งใจทำมาตลอดแล้วเขาพัฒนาขึ้นจริงๆบวกกับสิ่งที่เขาพูดกับแฟนคลับอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นอะไรที่เราเองที่เป็นน้องเขาอ่ะเขาเคยมาพูดอะไรอย่างเงี้ยกับเราเหมือนกันแบบมันเป็น beat เดียวกันที่เหมือนแบบเขาจริงใจ
ครับ
sincere กับแบบแฟนๆของเขามากแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบหันไปคุยกับพี่เก่งว่าเฮ้ยเหมือนกับที่พี่ซีคุยกับเราเลยอ่ะ
ใช่ อืม
สิ่งเนี้ยแบบเวลาที่เขาพูดว่าเอออยากให้มีความสุขอยากให้แบบเป็นตัวของตัวเองอยากให้ทำอะไรก็ตามที่อยากทำอะไรเงี้ยมันคืออะไรอย่างนั้นเลยแบบเขาพูดกับเราแบบนั้นจริงๆเรารู้สึกว่า
ครับ
message บนเวทีเขามันแบบ touch ใจมากน้ำตาไหลแม่แม่แม่คืองงอ่ะเหมือนแบบเหมือนเป็นมัมหมี่พี่ซีอ่ะ
<laughs>
กูก็งงว่าคือยังไงแต่ว่าแบบดีใจกับพี่ซีมากจริง
คือ คือพี่ซีเขาจะมีมุมเป็นพี่ใหญ่ฮะ เวลาเวลาเจอเวลาเจอน้องๆเขาจะมีมุมที่แบบมีความเป็นปรัชญาด้วยแบบเอ้ยเป็นไงบ้างแบบเฮ้ยสู้ๆนะแล้วก็แบบเล่าแบบเอ้ยมันเก่งต้องต้องแบบแบบนี้นะอาจจะแบบไม่แนะนำแบบทุกคนเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบ
ไปแนะนำ
ไม่ต้องเหมือนกับใครอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีมุมที่แบบอยากสอนน้องๆอยากแบบให้กำลังใจ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวฝากนะคะฝากให้ทุกคนแบบว่ารองานนี้เนาะแล้วก็รอติดตามงานของ
ครับ ได้ครับก็ขอฝากด้วยนะครับ Meet and Read กับ KengNamping นะครับก็ฝากอ่า snap รูปแล้วก็ติดแฮชแท็กกันมาได้ครับให้กำลังใจกันได้ครับผม ใช่
ครับก็ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ น่าจะ รักการอ่านหนังสือหรือว่าบางทีช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็อยากให้มาลองติดตามคอนเทนต์ในงานนี้ด้วยเพราะว่าน่าจะได้มุมมองจากพวกเราไปพอสมควรแล้วก็เชื่อว่าหลาย
ครับ
ๆ คนก็ชอบฟังพวกเราพูดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็งานนี้น่าจะได้พูดคุยกันแบบเต็ม ๆ แล้วก็ได้แสดงทัศนคติกันอย่างเต็มที่
ครับ
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่า ถ้ามาดูแล้วน่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือติดใจไปบ้างก็ฝาก
ครับ
KengNamping กับ Meet and Read ไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ